ถ้วย แก้ว หลอด ช้อน ส้อม กล่องกระดาษใส่อาหาร ผลิตจากไบโอพลาสติกย่อยสลายได้ในธรรมชาติด้วยการฝังกลบ และจะถูกนำมาใช้ในการบริการส่งอาหารแทนพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ซึ่งเป็นการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของ GC บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน ที่นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นทางเลือกให้กับพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหาร เครือข่ายกลุ่มธุรกิจส่งอาหารที่ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือการลดใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวจากบริการส่งอาหาร ภายใต้แนวคิด Food delivery วิถีใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและเอกชน สิบสาม หน่วยงาน ซึ่ง GC ก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่ร่วมผลักดันโครงการนี้
วันนี้ทุกบริษัทก็จะได้ทำเป็นแบบอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ การขอความร่วมมือ การสร้างความตระหนัก การสร้างจิตสำนึกนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าที่จะออกมาเป็นกฎหมาย สิ่งที่เราได้ทำในวันนี้เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าทุกๆบริษัทในประเทศไทยอีกหลายๆบริษัทนั้นมีความตระหนัก แล้วก็เห็นถึงความสำคัญของปัญหาขยะพลาสติก ดังนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้ถึงได้บอกว่ายังเป็นเพียงเชิงสัญลักษณ์ แต่ว่าเมื่อได้มีการปฏิบัติจริงๆ นับจากวันนี้ไปนะครับ การที่พี่น้องประชาชนนั้นได้เริ่มที่จะลดเรียกว่าขอไม่รับนะครับ ช้อนส้อม ขอไม่รับสิ่งต่างๆนั้น เพิ่มทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้ปริมาณขยะในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนั้น ได้ลดลงอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
GC มองว่าการแก้ปัญหาขยะพลาสติกต้องสร้างทางเลือกใหม่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภค ให้มีสิทธิ์เลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สังเกตได้จากฉลากรับรองผลิตภัณฑ์ GC Compostable ซึ่งหมายถึงสินค้าหรือบรรจุภัณฑ์นั้นๆ ผลิตจากพลาสติกที่ย่อยสลายได้
ปัญหาขยะพลาสติกเนี่ย GC นะฮะมีความเชื่อว่าเราต้องแก้ปัญหาให้ครบวงจรนะฮะแล้วก็มีมีทางเลือกหลาย ๆ ทางให้กับผู้ใช้นะฮะเรามาร่วมเซ็น เอ็ม โอ ยู เพื่อลดขยะพลาสติกที่ใช้ใน Food delivery นะฮะการส่งอาหาร เพราะมันจะมีการปนเปื้อนอาหารเอากลับไปรีไซเคิลอะไรมันจะยาก เพราะฉะนั้นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่เรื่องรีไซเคิลก็คือไบโอพลาสติกนะฮะ ไบโอพลาสติกที่ย่อยสลายได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างผลิตภัณฑ์ภาชนะเนี่ย บางลูกค้าอาจจะใช้กระดาษแต่เคลือบเคลือบไบโอพลาสติกด้านในเนี่ยนะฮะเพื่อช่วยให้มันรับอาหารร้อนๆได้อะไรได้นะฮะลูกค้าบางรายก็ทำหลอดนะฮะหลอดนี่ก็เป็นการผสมระหว่าง Bio พี บี เอส กับ Bio พี แอล เอ เนี่ยนะฮะหลอดเหมือนปกติเลยดูแล้วไม่ไม่ได้ว่า ดูดแล้วยุ่ยอะไรนะฮะซึ่งถ้าเราเอาไปย่อยสลายทิ้งไว้ในดินเนี่ยนะฮะในเวลา สิบ สามสิบ วัน หกสิบ วันแล้วแต่ชนิดนะครับ มันก็จะย่อยสลายได้กลายเป็นปุ๋ยเป็นสิ่งที่ไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม ที่วันนี้เราก็จะมีมี partner เพิ่มเติมก็คือแพลตฟอร์มทั้งหลายนะฮะมันจะเป็น Grab Food Panda อีกหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้กล่าวทั้งหมดเนี่ยนะฮะแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็จะมีการส่งเสริมฮะอย่างในแอปเนี่ยถ้าสมมุติเราอยู่ที่บ้านฮะอยากสั่งของเนี่ยเขาจะมีให้เลือกว่าอ่ะ ไม่เอาช้อนไม่เอาหลอด หรือถ้าจะเอาเนี่ย ติ๊กเลยว่าใช้ bio นะมันก็จะเป็นทางเลือก เราก็ส่งเสริมให้มีการใช้ครบวงจรนะครับ
บรรจุภัณฑ์ของ GC ผลิตจากอ้อย ข้าวโพด มันสำปะหลัง แปลงเป็นไบโอพลาสติก เพิ่มมูลค่าให้กับพืชผลทางการเกษตรที่นำมาสู่รายได้ของเกษตรกร ยกระดับภาคการเกษตรไทยให้สูงขึ้น สำหรับการร่วมมือกันในครั้งนี้ทุกองค์กรมองไปในทิศทางเดียวกัน ในการลดปริมาณขยะพลาสติก โดยเน้นตลาด Delivery ซึ่งกำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ให้เป็นโมเดลของประเทศไทยในการจัดการขยะรูปแบบใหม่ และเข้ากันกับกระแสรักโลกของคนในสังคม